พี่พลอยแกล้งหมาอีกแล้ว อืมโอ้โอ้ยโอ้ย
อ่ะให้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 
โอ้ยชีวิตชีวิต
หนูจะไม่ไหวแล้วหนูจะไม่ไหวแล้ว
อืม สุดยอด ทำไงก่อนทำไงก่อน ทำไงก่อนนั่น
โอ้โอ้ตาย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 โอ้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 
อุ้ย มาลูกแฝดกัน
เอาไหมเอาไหม
คู่แฝดมาละคู่แฝด
เอาใครเอาใครเอาใครเอา
ตาเลือกกันเลยสองคน
พอแล้วพอแล้วอย่ากัดนิ้ว
เออ
หมดแล้วหมดแล้วไม่ให้แล้วอืม
หนูยังเห็นมีอยู่ในจาน ยังมีอยู่ เฟิร์นเห็นนะพี่พลอยเฟิร์นเห็นนะ